เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ NTK ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับเกม Mount and Blade Bannerlord นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมรอคอยมานานนะ ผมก็ต้องขอขอบคุณกับผู้ที่ติดตามผมแล้วก็เข้ามาดูยอดวิวผมเอ่อมาดูคลิปผมเรื่อยๆมาดูยอดวิวอะไรล่ะ <laughs> เออมันก็มีคนเข้ามาดูยอดวิวนั่นแหละแล้วก็มากดไลค์ให้ผมแล้วก็กด sub กดติดตามให้ผมนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกคนด้วยนะ ถ้าไม่มีพวกท่านก็คงไม่มีวันนี้นะเพราะว่า <coughs> เออผมก่อนอื่นผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้รายได้ใน YouTube นะเพราะว่ายอด sub ผมน้อยแล้วก็ยอดวิวผมก็น้อยด้วยนะแต่ก็มีคนดูไง อันนี้นะคือสิ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจ ผมก็เลยอ่ะเอางี้ดีกันเดี๋ยวไปประกอบคอมมาเลยดีกว่าเพราะว่าคอมเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่โน้ตบุ๊กผมไม่ดีฮะเล่นเกมก็แหลกผมก็เลยไปประกอบมาเลยเพื่อจะ มาสายนี้โดยเฉพาะสายแบบคนบ้าเกม คนเอ่ออะไรทั้งสิ้นนั่นแหละคนพูดไม่ค่อยเก่งคน คนปากปากหมา โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะ มาทดสอบ พี ซี ที่ว่าผมประกอบมาจะทับ หนึ่งพัน อัดกันเลยนะผมก็อยากรู้ว่า สงครามทัพ หนึ่งพัน เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะในศึกสงครามนะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะจัดทัพให้เท่าๆกันนะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เลือกแมปได้ไหม เอ่อ ผมดูไม่ได้ใช่ไหมว่าแมป อะไรเป็นอะไร อ่า Summer Fall Winter Spring Summer ช่วงเช้านะ ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนมาตรงนี้ดีกว่า โอเค สำหรับแม่ทัพของกับผมเนี่ยหน้าตามันก็จะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแม่ทัพให้ฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นผมจะให้เขาเป็น อ่า อันนี้คือพวกไหนผมไม่รู้นะ ครูเสดเหรอ ครูซาร์ดเหรอ ครูซาร์ด ครูซาร์ด เออช่างมันเถอะส่วนผมเป็นวาเลนเดีย ซึ่งพวกนี้มันจะมีทัพม้าก่อนหนักฮะ อืม มันมีทหารม้าก่อนหนักนะ โอเค เดี๋ยวหน้าตาของแม่ทัพเรา อันนี้มันเป็นพ่อหนุ่มหน้าตาเฉยชานะอ่านี่ฮะแต่งตัวแบบนี้แล้วกันเหมือนอ่า นักรบยุคกลางนะส่วนพวกนั้นหน้าตาของมันจะไปทางมุสลิมหน่อย โอเคนี่เลยใช่เลยฮะโอเค ไปกันเลยครับ สำหรับ เกมนี้เรามาเริ่มเริ่มด้วยกันใหม่ๆเลยนะเริ่มด้วยแบบ ด้วยกันใหม่ๆเลยเพราะว่าวันนั้นนะครับวันที่ว่าผม ซื้อคอมมาผมก็ยังไม่ได้แบบว่า เออยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ลองเล่นนะเพราะว่าก็เพิ่งโหลดเกมวันนี้เหมือนกันโอเคผมพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคนผมขออภัยด้วยนะครับอ้าวทำไม ทหารของข้ามันมีม้าขี่กันวะฮะ โถ่เอ้ยมาเลยทหารงั้น
Horse! Stay close!
ตามมา อ่าเดี๋ยวจัดทัพแบบทหารม้านะจัดทัพเป็น
Wedge position!
หัวธนู แล้วก็ไปยืนตรงนี้ซะไป
Get moving!
เอา โอ้โหจัดทัพง่ายนะ โหชอบเลยว่ะ บุกไปดิ
Attack!
อยากรู้อยากรู้ ผมมองไม่เห็นนะเพราะว่าผมไม่มีไม่ได้ขี่ม้าเหมือนโอ้โห นี่มันทหารโอ้โหปลาหอกอะเจ้าลิน โอ้โหมาแล้วทุกคน นี่มันทัพข้าศึก โอ้นี่มันทัพม้าถล่มกันนี่ว่า โอ้อ้อมมาเลยทหารอ้อมมาเลย จัดทัพยากแล้วแบบนี้ ว่าต้อง อุ้ยโอ้ยเฉียดหน้ากูเลยเวนเอ้ยมาดิ มาดิมาเลยมาเลยมาเลยฮะโอ้ทหารยิงธนูด้วยมันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเก็บโล่กันเก็บโล่กัน เอ้ยโอ้โหตกม้า ตายไปเอ้ยตายไปไอ้เวรเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้ยปังไม่เก่งเอ้าเอ้าโอ้ย โอ้เรียบร้อยเออ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ยัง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 ไม่ยังไม่เฟี้ยวพอ อ่าเดี๋ยวเราเอาทัพม้าออกดีกว่านะ เราจะมาเล่น ทหารลุยกับทหารดีกว่า โอเค ช่วง โอเค ช่วงค่ำๆนะหัวค่ำ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อ่าไป ทะเลทรายเฮ้ยไม่ใช่ฮะ ลานกว้างนะ อ่า เดี๋ยวนะ มันเพิ่มยังไง อ่า เพิ่มไม่ได้ใช่ไหม เพิ่มยังไง มันเพิ่มได้ไหมอ่ะมันเอาทหารเข้ามาได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ คืออะไรวะ คืออะไร เอ้ย งงว่ะ อ๋อ เอาทหารธนูเข้ามา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาดาบเข้ามาด้วยดีกว่า แล้วก็อันนี้ธนู เอาละบาทนี่ โอเค สำหรับศัตรูนะ อ่ะ งงๆเหมือนกัน เอางูงูปลาปลาไปก่อนนะ โอเค โอ้โห สงครามลานกว้างนะ โอ้ มันสุดยอดจริงๆเลย ช่วงหัวค่ำนี้ มันเหมาะสมที่ว่าจะ นี้พวกเจ้าถือ crossbow กันทุกคนเลยเหรอ
On my flank!
<laughs> มาเลย crossbow man อ่า จะทับ
Shields forward!
อ่า ใช้โล่อะ ชิล ใช้ชิลซะ
Move!
มา มาตรงนี้ ตั้งโล่มา เอ่อ
All of you! With me!
มาเลย ศัตรูฮะ ศัตรูเคลื่อนทัพมาใกล้เราแล้วนะ ทหาร ตั้งแนวฮะ เดี๋ยวจัดทัพก่อนแล้วกัน เอองงงว่ะ งงงกับการจัดทัพฮะผมว่าไม่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
Form a line!
เอาละ ทหารฟังทางนี้ ข้าคือแม่ทัพของพวกเจ้านะ ข้าก็กลัวตายเป็นเหมือนกัน พอมันถึงเวลาทุกคนก็กลัวตายกันทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แต่เราจะทำยังไงให้ ลูกกับเมียที่บ้านไม่กลัวตาย ให้กันอยู่ เอ่อ อยู่กันอย่างมีความสุขนะ
Forward!
เจ้าฟังข้าทางนี้นะ เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่ศัตรูออกจากดินแดนวาเลนเดียแห่งนี้นะ ศัตรูมาแล้ว ยิงหน้าไม้อัดเข้าไป ไปเลย โอ้ศัตรู สายธนูอะ เอ่อ ไปเลย
Form a shield!
ไป
Get them!
ใช้ดาบ โอ้ย เว้ยเลย โอ้นี่มันสงครามหน้าไม้กับธนูนี่หว่า
Hear me!
เอ่อ ได้ไงวะ เอฟ ซี
Stop shooting!
เอาไปเลย ใช้ดาบสู้ฮะ มันไซ โอ้ย โดนใครยิงวะเนี่ย เฮ้ย มีดาบไหม มีดาบไหม เอ้ย เดี๋ยวผมยังเข้าสู่แนวรบไม่ได้โอ้ย โอ้โห มันแรงจริงอะ โอ้ย โหมันแรงมันแรงมันแรงแรงมากๆเลย ตอนนี้ผมสั่งทหารผมบุกโจมตีฮะ ส่วนแนวหลัง เอาไงดีวะเนี่ยทำไมมันมีแต่หน้าไม้วะ อ้าวสวยสวยโอ้โหแบ่งออกเป็นสองทัพอะสองทัพใหญ่ๆกูยังงงอยู่เลย แมปมันใหญ่มากเอ้าโอ้โหฟันไม่เข้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิโอ้โหถือธนูเหรอมึงเฮ้ย เอ้ย เอ้ยลูมันลูมันเฮ้ยเขาไม่ได้เรียกว่าหมาหมู่เว้ยเขาเรียกว่าสามัคคีเอ่อทหารทุกนายนะ ตั้งแนวตั้งแนวซะตั้งแนวตั้งแนวตั้งแนวเออแล้วก็ใช้ธนูอะยิงมันไปเลยใช้ crossbow ยิงไปเลย อ้าวมึงไม่ใช้ crossbow กันวะ อะ
Line up! Off the horses!
โอ้โหโดนยิงฟรีสปอร์ตเลยทัพกู ไม่จัดทัพยังไม่เป็นนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บุกเลยบุกเลย โอ้ย เวรเอ้ย เรายังไม่เก่งพอฮะ โอ้อันนี้คือการทดสอบครั้งแรกเลยนะ สำหรับใครที่อยากประกอบคอม ดีๆราคาถูกๆก็ ถามผมได้นะเพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรจากร้านนี้นะแต่ว่าผมมองว่าร้านเนี่ยเขาแบบ ไม่โกงราคาไม่อะไรเกินไปนะผมก็ ใช้งบไปไม่เยอะนะโอเค อันนี้คือปรับสุดทุกอย่างเลยนะ มาแล้วนะทับหลัก ผมยังงงอยู่กับการทำศึกเนี่ยว่า ทำไมมันมีแต่ทหารราบกับ archer ฮะเข้าสู่สนามรบ งงเลย โอ้ map มันใหญ่มากเลยนะ ทุกคนมองดูดิฮะ มันไม่ธรรมดานะ map มันแบบสุดลูกหูลูกตานะ มันคือสนามรบจริงๆเหรอครับ อ้าวทหารสปอนมาตรงนี้เลยมาแล้วฮะทหารราบเราฮะ ทหารข้าวเหนียว เฮ้ยยิงมันบุกเข้าไป เอ อ่า part นี้เอาเป็นว่าเป็น part demo แล้วนะ part ทดสอบเกมจะดีกว่านะทดสอบ พี ซี ทดสอบเกมของเราเนี่ยส่วน part ต่อไปเล่นจริงอะ อันนี้คือเข้ามาทดสอบเกมก่อนเฉยๆ part ต่อไปนี้เอาคือเอาจริงเอาจังนะ ผมก็อยากรู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าเราไปอยู่ในสนามรบจริงๆ โอ้สุดยอดเลยอะนี่มันสงครามครูเสดชัดๆเลยปิดได้ไหมปิดชื่อได้ไหม อ่าเดี๋ยวนะ ปิดยังไงวะ banner ปิดยังไงวะ อ่า gameplay Banner banner โชว์ อืม อ่า ไม่โชว์ดีกว่า นะ ใช่ไหมใช่นี้ไหม อ่าใช่ฮะไม่โชว์ดีกว่า นี่ผมเปลี่ยนเป็นเลือดลูกน้องไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โห ดูฮะทุกคนนี่มันใกล้สงครามป่าเถื่อนจะชัดเลย โอ้โห เอาวิ่งไปไหน โอเค รอบนี้เราจะเอาทหารราบมางัดหน้ากันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยว แต่งหน้าทหารใหม่ก่อนนะ อ่ะเอาคนนี้แล้วกันนะเล่นคนนี้แล้วกัน ไปเลย อ่าตอนกลางคืนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาตอนเช้าแล้วกันนะช่วงเช้าแล้วกันสงครามช่วงเช้านะ โอ้โห หญ้านี้มันเขียวปรีเลยฮะ อันนี้เราจะขี่ม้านะเออแบบนี้ค่อยเป็นแม่ทัพหน่อยโอเค ไปเราทหารก็เดินทัพไปข้างหน้า
Get moving!
ไป อินฟันทรีเดินหน้าไป
Move out!
มาเลย ขึ้นมาบนเนิน เอ่อเดี๋ยวมองหาศัตรูก่อนศัตรูอยู่แถวไหนวะเนี่ย
Get moving!
ศัตรูอยู่ไหนวะ ผมมองไม่เห็นศัตรูเลยฮะ ผมว่าพวกนี้มันน่าจะมีแผนซ่อนแผนนะแผนซ่อนแผน เฮ้ยไปอินฟันทรีเดินหน้าไป มาแล้วฮะศัตรู ฟังข้าทางนี้นะทหาร นี่คือสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ซึ่งฉันน่ะเป็นเจ้าเมือง พวกเจ้าเป็นทหาร พวกเจ้าทุกคนมีค่าหมด ไม่มีใคร อ่า อยู่ต่ำกว่าใครนะ หมายถึงยศนะ ในสนามรบ มีอย่างเดียวที่ว่า เรา รู้ว่าเราเป็นใครก็คือความตายเท่านั้นเอง พวกนั้นมันปาหอกเข้ามาแล้ว ทหาร ใช้ โล่ป้องกันซะ
Arm shields!
ชิว โอเค มันเริ่มเข้ามาแล้ว เอาละ ฟังทางนี้ ถ้าพวกเจ้าชนะ ข้าจะให้ดื่มเหล้ากันคนละกง <laughs> คนละก้อง ไปบุก เฮ้ยอี พวกนี้มัน เอ้ย ไปนะเว้ย แม่ทัพมันอยู่ไหนวะ ผมไปฆ่าแม่ทัพมันได้ไหมแม่ทัพอะ เฮ้ยมาเลย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะมันมีแสงอะไรวิ่งลงมาจากฟ้านี่เจ้ามีพระเจ้าติดตัวมาเหรอเนี่ยฮะ เกมบั๊กฮะ มาดิ มันวิ่งหนีเราครับ โอ้โหมันมีธนูด้วย อย่าประมาทมันเฮ้ยโอ้โหไอชิบหายเอ้ย หนีหมาปากควาย เออเฮ้ย แนวหน้าของเราสามารถจัดการข้าศึกได้หมดแล้ว มาเลย
Move! Form a line!
เออเก็บโล่ซะ แล้วก็เตรียมตัว รับแรงปะทะ เราชนะไปแล้วหนึ่ง
Forward!
wave นะ ส่วน wave นี้มันจะเป็นมันไม่ใช่ wave ตัดสิน แต่มันคือ final ถุยไม่ใช่ละ โอเคทหาร ตั้ง formation เตรียมรับแรงปะทะไป เอ้ยบุกไป สู้ดีกว่า เฮ้ย เอ้ยแตกไปนะมึงเอ้ย โอ้โหจาวลินจาวลินเอ้ยหลบแบบดิจิตอลนะมาดิครับมึงก็มาดิ <laughs> มึงปาไปไหนของมึงเนี่ยมึงไปฝึกปามาจากไหนเนี่ยฮะ เอ้ยทหารจาวลินเนี่ย บุกเข้าไปทหารบุกเข้าไป อย่าไปยองอย่าไปกลัวมัน มันก็เหมือนเรานี่แหละ มีชีวิตตายเป็นเหมือนเรานะมันไม่ใช่พวกยักษ์พวกปีศาจที่ไหนหรอกนะเออโอ้โหฟัน มันฟันเล็บขบเราอะทุกคน ผมเล่าผมต้องใช้หอกแล้ว เอ้ย ไปไหน มาเร็ว โอ้ยมึงอย่าไปตามมันดิวะเดี๋ยวข้าตามเองเดี๋ยวลูกพี่ตามเอง โอ้เรียบร้อยอะลงไปกองเลย ทหารโอ้ยลืมสั่งทหารบวกชิบหาย มาแล้วจังหวะนี้ไม่น่ารอดนะ เฮ้ยเฮ้ย โหเลือดเต็มคอเลย ยอมแพ้ซะเฮ้ยเฮ้ยยอมแพ้กูดิโอ้ยเวนี่เฮ้ยเราเราออกจากแมปเราออกจากแมป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ทัพของข้าศึกได้แตกพ่ายแล้ว ชาร์จเข้าตรงนี้ดีกว่าอันนี้คือใคร อันนี้อ๋อพวกมันนะดูโล่ก่อน โล่สีไม่เหมือนกันนะ เอ้า อันนี้ลูกน้องกูนี่หว่าเฮ้ยเวนเฮ้ยอันไหนคือไหนวะเนี่ย เอ้า ล้มไปเลยมึงไง มันลุมลูกน้องเราอะเอ้าเอ้ยเริ่มเป็นงานเริ่มเป็นงานเอ้า แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เอ้ยทหาร อ่าจัดทัพ
In a square! Move out!
อ่ะลอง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 แบบนี้เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ผมว่าเราโดนล้อมแล้ว
Make a circle!
มาเร็ว เดี๋ยวข้าจะล่อมันไว้ เอ้ย เราต้องจัดเป็นวงกลมแล้ว มันมาทุกด้านเลย เฮ้ย อ้อ โอ๊ยไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหารช่วยค่อยแน่เออโอ้โหบอกเลย แย่เลย แย่เลยเป็นอะไรที่แย่มากเนี่ยผมนี่โง่เอง ดูทหารผมโอ้โหเดินมาเป็นขบวนพาเหรดเลยเว้ย <laughs> ตลกว่ะ อีอีทุบหน้ามันเออ อ่า ไหนวะอันนี้ปรับอันไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมปรับ Battle Size ดีกว่า ใช่ไหมใช่นี้ไหม น่าใช่ มาแล้วทัพเรา ส่วนทัพข้าศึกก็โผล่มาเรื่อยๆนะนี่มันสงคราม สงครามใหญ่เลยนะ โอ้โห สุดจริง โอ้ เอ้ยลูกน้องโดนลุมว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกลัวมันโอ้โหโดนไฟปะน่ะเออ ตายห่าหมดแล้วลูกน้องกูมึงวิ่งหนีไปไหนเนี่ยฮะ เพื่อนเขาสู้กันอยู่มึงวิ่งหนีหิวข้าวแล้วไงฮะวิ่งรีบวิ่งกลับบ้านเลยไปแล้วไอ้กากเอ้ย ไป โอ้โห นี่เราจะแพ้สงครามเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วเหล้าของเราล่ะฮะ เราจะได้กินเหล้ากันไหมเนี่ย ไม่นะ อาหารสู้เขาไว้ เออโอ้โหมันใส่ก่อนนัวไหม อาวุธมันส่วนใหญ่จะเป็น อันนี้เหมือนไวกิ้งเลยนะไอ้ที่ว่าผมเอามาเล่นเนี่ย ไวกิ้งเปล่าวะ แต่งตัวเหมือนไวกิ้งเลย แต่โล่ไม่กลม มีขวานนะ เอา สามหนึ่งมึงก็มาสิครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห จริงๆ โอ้โหเลือดอาบเลยไอ้หมอนี่โอ้ย เลือดมึงมาเต็มตัวกันไปหมดแล้วนะ โอเคครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน น้ำจิ้มน้ำจิ้มป้ายยาไว้ก่อน เออเดี๋ยวลองลองนี้ดีกว่า Empire นะ Empire นี่เป็นเหมือนอังกฤษหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออแม่ทัพมันแต่งตัวไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ Empire บิเลียน นี่แล้วกัน โอเค แม่ทัพมัน หน้าตาประมาณไหน หน้าตาแม่ทัพมันเอาแบบไหนดี แบบนี้แล้วกันแบบเดิมนี่แหละฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค ไหนดูหน้าตาทหารของเราสิ Empire นะ อ๋อการแต่งตัวนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ เออนี่มันใช่เลยส่วนศัตรูล่ะหน้าตายังไง อ่าไม่สนใจฮะไปเลยไปเลยเริ่มเลยเอาละทหารฟังทางนี้นะ เดินหน้าไป <laughs> เดี๋ยว จะลองจัดทัพแบบ เอ่อ อันนี้ดิคืออะไรวะ อ้อมไปตีข้างหลังใช่ไหมหรือยังไง อ๋อโหจัดทัพดีนะเนี่ย มาเลย
Move out!
เข้ามา ตามมา เฮ้ยมัน อันนี้พวกไวกิ้งนี่ว่ะเอาละทหาร ตั้งโล่ขึ้น
Form a ring!
โอเค อันนี้พวกเจ้าจะทำอะไร มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะจัดเป็นวงกลมอีก ไอชิบหายมันมาแล้วไอเวนเอ้ยรีบๆหน่อยเอาละ กำแพงหนานะมึงก็เข้ามาสิครับ ส่วนผมจะนั่งจิบชาอยู่ข้างหลัง <laughs> ศัตรูแม่งเข้ามาไม่ได้ฮะ โอ้โห เฮ้ยไอไหนเข้ามาเราก็เก็บฮะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พวก โอ้โหเฮ้ย เราล้อมศัตรูไว้แล้วปิดมันนะปีบ เฮ้ย เฮ้ย เอา เราล้อมศัตรูไว้แล้วฮะตอนนี้ ศัตรูน่าจะ ไม่ตายฮะ น่าจะเหลือเยอะอยู่โอ้โหสู้มันไม่ได้เลยนะพวกไวกิ้งเนี่ย โอ้โห สุดจริง เฮ้ยเฮ้ยตั้งแนวดิวะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Shield wall! Side by side, get moving!
เออตั้งแนวตั้งแนว อุ้ย มันแทงม้าเราฮะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา เอา โอ้โดนฟัน ผมข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เฮ้ยไถมันไป เฮ้ย โอ้ ฟันใครไม่ค่อยโดนเลยนะ เลือดเป็นสีชมพูเลย เอ้า ล้มไปหนึ่งไหม โอ้ไม่โดนนะ ต้องไปฝึกเล่นแล้วมั้งเนี่ย ไม่โดนเลย โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยเรียบร้อยสิครับแบบนี้ ปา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  เอา เอา มาดิ มาดิ หุ่นนี่ตลกเลย เอาโอ้โหฟันเราทีเดียวเลย โอ้โหชนะใครบ้างวะเนี่ยฮะ หกสิบชนะเลยมั้งเนี่ยฮะ ไปแล้วมันหนีไปแล้วอะ เราชนะ Berserker Berserker หรือเปล่าแต่งตัวอย่างนี้คล้ายๆ Berserker เลย แต่แนวหลังของเราก็ มาเรื่อยๆนะ โอเคครับผมสำหรับ อ่า เอาเป็นน้ำจิ้มพอน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อ่าสำหรับ part นี้ก็เป็น part demo ของเรานะ เอาไว้เจอกัน part จริงๆนะ bye bye ไว้เจอกันครับ